วัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็จะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Black Dog นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกม Harry Potter Magic Awakened นะครับ โอเคเรามา วันนี้ผมก็จะมาแนะนำ deck อีก deck หนึ่งนะครับ ก็คือ deck ของแฮร์รี่นะครับ deck เด็กเส้นของเรานั่นเองนะ มีอะไรบ้างนะครับ ก็คือ Echo ของแฮร์รี่นะครับ ก็คือถ้าเราใช้การ์ดที่ mana ต่ำกว่าสามนะครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม damage จะแรงขึ้น สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ heal ก็จะบวก สิบเจ็ด เปอร์ Echo ของแฮร์รี่นะครับ ถ้าเราใช้การ์ดที่ mana ต่ำกว่าสามนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม จะ damage จะเพิ่ม สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือครึ่งหนึ่งนะครับ และ heal ก็จะบวกมา สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณนี้เลยทั้งหมด Echo ของนาง โอเค ต่อมาการ์ดครับ ก็มีเท่านี้เลย การ์ดที่จะเป็นเร่ง damage นะครับ อันนี้จะเป็น combo กันนะ ส่วนนี้จะเป็นตัด การ์ดที่ใช้จากการศัตรูนะครับ จะเป็นสองการ์ดนี้หลักๆนะครับ ส่วนหมอกนี่มีไม่มีก็ได้ครับ ถ้าเอาผมเอาไว้หลบไอ้พวก storm นะครับ ส่วนกระเด็นเนี่ย ถ้าเพื่อนๆไม่ใช้นะครับ ผมแนะนำเป็นสมุดดีกว่านะครับ ก็ดีเหมือนกันนะสมุด แต่ไฟนี้ผมว่าควรจะมีนะ เพราะว่าสอง skill นี้เราแรงอยู่แล้วครับ ดอกละสามร้อยกว่าเลยนะ อ่า เรามาดู snowball กันนะครับผม snowball นะครับ เวลา <coughs> key หลักของ deck แฮร์รี่นะครับ ก็คือ snowball นะครับสำหรับผมนะ เพราะว่ามันยิ่งไกลยิ่งแรงนะครับ แต่ว่าเราต้องกะระยะให้มันโดนให้มันถูกด้วยนะครับ เนี่ยสองร้อยยี่สิบ ถ้าใกล้ก็ไม่แรงนะครับ เราเอาไว้เคลียร์หรือจัดการศัตรูนะครับผมผู้ร้ายนะ เออแล้วมันก็จะติด slow เหมือนกันนะครับผม
Incendio.
ส่วน skill ไฟนี่เราจะเก็บเอาไว้ใช้กับ monster ที่เข้ามาหาเรานะครับ ส่วนเวลาเจอ deck น้องเฮอร์ไมโอนี่ค่อนข้างที่จะแก้ทางนะครับผมสำหรับ deck แฮร์รี่นะครับ เอ่อผู้ช่วยนะครับ แนะนำเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ ถ้าไม่มีนะ ไม่มีสัตสัตการอันนี้ก็ไม่ต้องเอามาก็ได้ครับ เอาเป็นตัวแท้งก็ได้นะครับเออ เป็นอะไรก็ได้ครับ แต่มีดีนะ เป็น combo กันเลย อืม อ่ะมาเรามาดูกันนะครับว่าผมเล่นเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับ deck แฮร์รี่นะ อ่ะ อันนี้เราเจอ deck ที่การ์ดเวลเยอะอยู่นะ ดูดิ ดูเทียบเลเวลนะครับ อ่ะ อ่ะ ถ้าเราเราเท่าเฮอร์ไมโอนี่ใช่ไหม แต่รอนเขาเวลสิบเอ็ดดูดิ เวลเก้า อันนี้เวลสิบใช่ไหม การ์ดข้างที่ข้างที่จะนำเราเยอะนะครับ แต่การ์ดเราไม่ต้องมีการ์ดเลเวลสูงมากนะครับ ไม่ต้องมีการ์ดทองก็เล่นได้นะครับสำหรับ deck แฮร์รี่นะ เป็น deck ที่แบบว่าประหยัดงบหลายๆคนเลยนะ แต่ว่าต้องมีการ์ด เอ่อ การ์ดเวลน้อยๆ แต่ต้องระดับสูงเหมือนกันครับ มาถึงผมจะใส่ snowball เลย ดูดิ ดอกละสามร้อยสิบเจ็ด โคตรแรง แรงมาก มันขี้ด้วยนะครับ บางที อ่านี่ผมเรียกรอนมาเลยนะครับ ผมให้เคลียร์ แต่จริงๆ เวลาเราเรียกเราควรที่จะเรียกในระยะอย่างนี้ไปเลยนะครับ ให้มันหล่นตรงนี้ไปเลย มันจะได้ไม่ต้องวิ่ง เก็บอย่างนี้ อ่า
Incendio.
เคลียร์เลยครับ ผมจะเล่นเปิดเร็วไปเลยนะ อืม จังหวะนี้ อ่า
Stand back and you'll see some real magic.
โอเคเขาเรียก เอ่อคาถาไฟเนี่ย ทุกคนเห็นวงรอบๆไหมถ้าเขาอยู่ในวงจนวงมันรอบอย่างเงี้ย มันจะโจมตีเราครั้งหนึ่งนะครับ ให้เราโดนเดินหนีเห็นไหมเห็นขอบไฟเมื่อกี้นี้ไหมมันปุ๊บแล้วเขาก็เด้งออกนอกวงมันก็เลยเข้ากลับเข้าไป อ่าเนี่ยเขากลับเข้าไปอีกรอบหนึ่งนะครับ
Do you know who my cousin is?
อันนี้ สำหรับบางคนไม่รู้นะนี่เห็นไหมพอมันครบปุ๊บมันจะมีนกฟีนิกซ์ขึ้นมานะครับโจมตีเรา อย่างนี้เห็นไหมเราเดินหลบได้นะครับ หรือว่าใครอยู่ในบริเวณวงก็โดน damage เหมือนกันนะครับ
Incendio.
อ่า นี่ผมจะเคลียร์กล่องเขานะผมจะพยายามเคลียร์เคลียร์กล่องเขา
Oppugno.
แต่ผมว่าพกสมุดสมุดไว้ดีกว่านะ
Nebula.
อ่า ผมก็จะหายตัวแล้วผมจะเดินออกมาในที่ที่เดิมนะครับ เห็นไหมเขาเช็ค
Expelliarmus.
ปั๊บ โห ดูเลือด ดูเทรดเลือดดิ <laughs> ค่อนข้างที่จะเก่งครับ deck เนี้ย ถ้าเราไม่ไม่พลาด skill ได้นะ แต่ว่าพลาดไม่ต้องเยอะกำลังดีครับ snowball
Stupefy.
อุ้ยไม่โดน
Bewitched Snowball.
เออไม่โดนเลย อันนี้คือพลาดจัดเลยนะ เห็นปะเสียเลือดไปเยอะมาก
How one properly
ไม่เป็นไรครับ
wand here.
นี่ศาสตราจารย์คือจะเสกให้มันเป็นหมูนะครับ แอะ
All right, everyone, we're in this together now.
Nebula.
ห้าผมหลบเลยจังหวะนี้
Oppugno.
Bombastic bomb.
I'm too old for this.
จุ่ม จุ่ม
Expelliarmus.
อืม ยิงคนเลย <laughs> ปล่อยครับเขายืนนิ่ง
That's it for me. Good luck.
Stupefy.
ๆ นี่ออกไป คือมันจะเต็มไง ผมเลยยิงออก
Expulso.
อ่า แล้วก็เขี่ยออกนะดอกร้อยสามสิบก็แรงนะ
Bewitched Snowball.
เห็นไหม แต่ snowball เบามาก
Oppugno.
โอเค
Expelliarmus.
นี่ยืนนิ่งๆ โดนไปสองร้อยห้าสิบแรงมาก เออ
Stupefy.
ทุกคนดูสายฟ้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกสายฟ้าผมว่ามันยังไม่แบบไม่เท่าไหร่อ่ะ เออ ถ้าเทียบกับ skill บางทีอ่ะ แต่แม่งก็แรงอยู่เหมือนกันนะนะ <laughs> ต่อเนื่องมันตึงตึงตึงแรงเหมือนกันนะนะ อืม
Incendio.
นี่ โอ้โห โดนสองตัว โอเค สวย
Bewitched Snowball.
นี่ snowball สองร้อยสามสิบ
Expelliarmus.
ปั๊บ เอ้า ไม่โดน <laughs> อันนี้คือพลาดจัดเลยนะ
Stupefy. Oppugno. Nimbus two thousand.
เอ อ นี่วนไป อันนี้ผมไม่ได้เอานกมาหรือเปล่า อันนี้ถ้าจำไม่ผิด
Bewitched Snowball.
นี่ snowball เอ้ย จะตาย อ่า
Expulso.
เรียบร้อยเหลือเหลือนิดเดียว ฝากร้านเติมเงินซีโกกันด้วยนะทุกคน เติมถูกกว่าเติมเองอีกนะครับ นี่ราคาเทียบกันได้เลยนะครับ ใครที่อยากได้การ์ดของอาจารย์ตัวใหม่นะครับผม นี่เลย เอามาเล่นกับ deck แฮร์รี่ได้นะครับ ค่อนข้างเก่งเลยนะครับผม โอเค เราไปดูกันรับชม มาถึงปุ๊บผมจะเปิดเหมือนเดิม เรารอมานานนิดนึง
Expelliarmus.
ปั๊บ อ่า ใบก่อนเลย เห็นป่ะเขามีสมุด
Now you're in trouble.
เนี่ยถ้าเป็นไปได้อะถ้ามี
Incendio.
monster book อะผมว่าดีกว่านะ เอาไปให้มันกัดไอ้ตรงนั้นให้
Bewitched Snowball.
เออ snowball เลย
Me. Good luck.
คือเลือดดูดิ เทียบกัน โดน skill ผมไปแรง มาก
I'll get you for this.
เราต้องขยับด้วยนะทุกคนเวลาเล่นก้าวเราต้องคำนวณดีๆนะครับ ขยับได้นะ เราพยายามขยับขึ้นลงมุม
Oppugno. Nimbus two thousand.
ไป เอาไปเลยดูดอกดอกสี่สองสี่สองพอๆกับสายฟ้า
Expelliarmus.
เวลาโดนอะไรเนี่ย พอๆกับโดนสายฟ้า อ่า ถ้าผมโดนไปรับมัน
Bewitched Snowball.
เอ้าไม่โดน <laughs> วืด
Stupefy.
เออ แต่ว่ากระเด้งไปโดนนะครับผม มันจะสตันนิดหน่อยนะ โอเค
Also.
ปั้ม เสกให้เขาเป็นอันนี้ครับ
Oppugno. Nimbus two thousand.
คือถ้าเรากด skill ครบนะ มันจะเรียกอัศวินมาหนึ่งครั้งนะครับ
Incendio.
เนี่ย เห็นตรงเท้าไหมเออ
Bewitched Snowball.
ปั้มนะมาอีกแล้ว
Nebula.
ปึ๊บผมก็จะ smoke ปิดอาจารย์ไว้นะครับ <laughs> มันจะครบรอบเดี๋ยวเด็ดนิดเดียวเอง
Expulso.
Deck มันเหมาะมากเลยนะครับสำหรับเอ่อใช้อาจารย์ศาสตราจารย์เนี่ย
Just another exam.
เออ เจแกเนี่ย
Nimbus two thousand.
เห็นป่ะครบแล้วเรียกอัศวินมาอ่ามาเลยอัศวินชึบชึบเออเอาผมดันไม่โดน
Stupefy. Incendio.
อ่าอัศวินค่อนข้างเก่งนะเดี๋ยวดิ
This isn't what the book said.
ฟันมันชึบ
Bewitched Snowball.
เออขึ้น snowball ดอกสามร้อยอะคิดดูดิสามร้อยสามสิบถ้าผมยืนสุดเนี่ยประมาณสามร้อยเก้าสิบอะผมเคยคลิรอบนึงนะโคตรแรง อ่า ต่อมาก็จะเป็น deck อาจารย์ที่ปลูกต้นไม้ ผมลืมชื่อแล้วเออ <coughs> โทษทีครับ
Expelliarmus.
ผมเปิดโดยการใบ้ก่อนเลย
Expulso.
เพราะว่าอะไรเวลาใบ้อะมันโหลดคูนะคู cooldown ของ mana อยู่แล้วนะครับ คือเขากดตันเขาก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว
Don't even bother.
ผมเลยเปิดเลือกที่จะเปิดไปเลย ง่ายดี ผมจะเอาน้องคาซาด้ามาเพื่อโซนนะครับ
Incendio.
โซนแบบ monster เขาอะไรอย่างงี้เนาะ ถ้าเขามี monster
Stupefy.
อืมเห็นไหมโดนเด้งไปเขาเจ็บ
Bewitched Snowball.
นี่ โดนไป คือ snowball มันจะไม่โดนสัตว์ที่อยู่ข้างบินอยู่นะครับผม อันนี้ผมไม่สนนะ ผมยิงคนอย่างเดียวเลย แต่น้อง
Neb.
น้อง skill ไม่ถึง โอ้ ขอร้อง เออแต่ไม่เป็นไรครับ เราก็ตีไปเรื่อยเออกระเด็นให้มันอยู่ข้างหลัง
Also.
อย่าให้เขามากดดันเราอยู่ข้างหน้าครับ เอ อ
Just get this over with.
อันนี้ผมก็จะลาก อ่า กระเด็นไปให้ชนนั่นเองครับ คือเวลาเล่นๆเราดูด้วยนะครับ ว่าเนี่ยถ้าศัตรูมันอยู่ใกล้ๆในระนาบที่เราปาชิ่งไปติดโดนอีกตัวหนึ่งก็ทำได้นะ อันนี้เราต้องแบบสังเกตด้วยนะทุกคน
Bewitched Snowball.
ผมก็จะเคลียร์ระเบิดนะครับ กล่องระเบิดมันแรงนะทุกคน เราต้องเคลียร์นะครับ อันนี้คือเสกเหมือนเดิม
Expelliarmus.
แต่จะไม่เสกคู่หูเขานะ เออ จะเสกแค่ monster ที่เขาเรียกมานะครับ
A pisky.
อ่า
Opalite.
คือถ้าเราใส่หนึ่ง skill เหมือนว่าจะเสกให้ต่อ
Short and sweet.
skill ไปเลยนะ แต่โดนแก้ไอวี่คือแก้หมดอะ
Not my finest hour.
ดูดหายเกี้ยง ไอวี่ค่อนข้างที่จะ โอ พี มากเลยนะ แต่แต่การ์ดของอาจารย์แกแม่ง
Stupefy. That was
ดูดไม่โดนนะ ฮะชิงโดนเมื่อกี้นี้
not like me at all. Bewitched Snowball.
ปั้มดูดอกก็สามร้อยให้ตายเถอะโคตรแรง
Bombtastic bomb.
คือถ้า snowball ผมผมจะเอา snowball ให้เวลยี่เอ้เวลสิบห้าให้ได้นะครับ มันจะแบบโหดมาก
Incendio.
ถ้าเวลสิบห้ามาไหร่เมื่อไหร่เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะแรงเท่าไหร่ ผมว่ามีแบบสี่ร้อยห้าสิบอะ
Stupefy.
อ่าผมจะเน้นคนเลยนะ จังหวะนี้
Bewitched Snowball.
โอ้โดนหลบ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 
All right, everyone.
อ่าเรามีรอนครับ
Expelliarmus.
Nebulous.
อืม
Expulso.
Incendio.
อันนี้คือข้อดีของรอนนะ ถ้าเราเคลียร์เคลียร์ลูกน้องเขาช้านะครับ
We're in this together. Sorry, mate.
Expulso.
I'm done.
ปุ้ม
Just get this over with.
อีกทีเดียวเออเรียบร้อยเกือบแพ้ นี่สองนาทีครับจัดการได้ มาดูเจอกับ deck นิวมั่งนะครับ คือ deck เนี้ยเราค่อนข้างที่จะแพ้ทาง แพ้ทางหนักมากนะครับ กับ deck นี้นะ เออ
Expulso.
ปั้ม
Bombtastic bomb.
เนี่ย ผมว่าเราเราพกสมุดเอาไว้เอามาเคลียร์ไอ้พวกกล่องอันนี้ก็ดีนะครับสำหรับ deck แฮร์รี่นะ เอาฮิวเปลี่ยนฮิวออกก็ได้ฮิวเราไม่ค่อยได้ใช้อะไรเงี้ย
Bewitched Stupefy.
นี่ชิง อันนี้แก้แก้ได้ดีนะครับ เวลาเขาเอ่อเรียกไอ้ตัวนั้นออกมาแรดอะ
Centaur.
เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเราชิงได้โอเค
Expelliarmus. Expulso.
ดูเลือดนะครับ แพ้เลือดจัดเลย
Incendio.
Nebulous.
ตามตามเฮ้ยเอ้ยงง อะไรวะ
Bewitched Snowball.
เอาไปกิน snowball อ่ะมันโดนสองตัวนะครับ ถ้ามันอยู่ในแบบเหมือนชิดกันหรือว่าในในระดับเดียวกันนะ เออแต่ใครไม่รู้นะครับ โดนไปเห็นไหมตุนเขาก็โดนไป งงจริงๆผมกดผิดครับอันเนี้ย เอามาอีกแล้วเอาจริงๆผมควรที่จะชิ่งไปใส่หน้านะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ กดทีเดียวมันก็ระเบิดหายแล้ว
Stupefy.
อืมโอ้ยมาอีกแล้ว มาโคตรบ่อย เออ เฮ้ยโหชนโดนอีกอะตอนแรกผมคิดว่าน้องไอ้ไอ้คาตาด้ามันจะแบบไอ้นี่ให้ผม
Expelliarmus.
นี่โดนไปดิหลบ ครับ
Nimbus two thousand.
โดนทีเดียวตายเลยเห็นไหมแรงมาก ขี่ ไม้กวาด
Just get this over with.
Niffler.
Bewitched Snowball.
นี่ไม่โดนนะ ถ้าผลักนะถ้าผลักก็ไม่ตายอยู่ดีครับ เคลียร์ครับ เคลียร์ออก
Monster Book.
รอครับ อย่าพยายามอย่าให้เขาระเบิดเราง่ายๆเห็นไหม
Cornish Pixies.
Expulso.
ปุ้มหายหมดเลยเห็นไหมกองเดียวกันเมื่อกี้นี้
Expelliarmus.
ปรับต่อเรื่อยๆครับ
Manticore moves. Tebo's Assault.
อ่าฮะ มันเดินได้นะครับ อันนี้ต้องระวังด้วยนะ เออ skill
This is how one properly holds a wand here.
อ่าโดนไปหมด
Bewitched Snowball. Let's make this short and sweet.
Snowball โอ้โห โดนไอวี่ดูดอีกแล้ว เอ้ยแต่ไม่เป็นไรนะ ไอวี่เข้าไปแล้ว
Defeat is only temporary. Carry on.
Oof, that was stupefying.
นกมาแล้ว
Not like me at all.
นี่ โดนไป
Expulso.
Manticore move.
เคลียร์นกนะครับพยายามเคลียร์นกของเขาให้ได้นะทุกคน
Oppugno.
ข้อสำคัญนะครับนกกับกล่อง
Bewitched Snowball.
ข้อสำคัญเลย อ่า ผมจะเดินให้มันรวมๆกันนะครับ
Never.
สังเกตไหมอ่าหลบ
Incendio.
เนี่ย
Centaur.
ปึ๊บ ผมก็จะวางระเบิด
Expulso.
ปั้ม อ่า อันนี้คือการที่แบบว่าเวลาเราเจอ monster ตัวเล็กๆนะครับ
Oppugno.
Cornish Pixies.
Stupefy.
อ่า ขอชิบหาย
Snowball.
นี่ snowball เคลียร์เลยโหโคตรแรงอ่ะดูดิ ถ้ามันอยู่ในระดับเดียวกันเห็นไหม
Erumpent.
เกมนี้ผมเล่นค่อนข้างเป๊ะนะครับผม
Expelliarmus. Incendio.
มันเลยแบบ ว่า
All right, everyone.
เป็นอย่างนี้นะ
We're in this together now.
Oppugno.
Manticore move.
Expulso.
ปุ้ม
This will be easy.
โห เจ็บจัด
Bewitched Snowball.
เราค่อนข้างได้เปรียบแล้วครับ ตอนนี้ ผมจะ skill ยัดเขาอย่างเดียวเลย
That's not how you play wizard's
เดินหมด
Stupefy.
chess.
เออโอ้โห ไม่โดน อันนี้โคตรพลาด
Incendio.
ไม่เป็นไรครับ มา เรามีไม้กวาดอยู่ครับ
Bombtastic bomb.
Oppugno.
อืม
Something's wrong with this one.
Expulso.
อืม เคลียร์ พยายามเคลียร์ออกให้หมด
Bewitched Snowball.
นี่ snowball โดนไปสามร้อยไม้กวาดทีเดียวตายแล้ว
Nimbus two thousand.
อ่า โดน โดนไม้กวาดแว้นแวะ เป็นไงล่ะ ครับ ใครที่ชอบ deck แฮร์รี่ ครับ ใครที่ชอบ deck แบบนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ เป็นไงมั่ง deck นี้ชอบกันไหม ผมว่ามันเป็น deck ที่เล่นง่ายมากนะครับผมสำหรับ deck แฮร์รี่นะ แต่ผมแนะนำว่ามีสมุดก็ดีนะครับ สมุดเอาไว้ไปแทะไอตัวนั้นอะเออเอามาแทนอะไรก็ได้ แต่ว่า snowball ผมว่าควรจะมีไอ้นกอันนี้อะไรเงี้ยก็ควรจะมีเอามาแทนผักก็ได้ครับ ใช้ได้เหมือนกัน โอเคเดี๋ยว deck ต่อไปจะเป็น deck อะไรก็มาเจอกันนะทุกคน คอมเมนต์บอกกันได้นะ อยากให้ทำ deck อะไรเนาะ